ครับ ภูมิปัญญาเพิ่นวิธีการไล่กาครับ นี่ครับ เห็นบ่ เพิ่นสิเอาไหมนี่ครับ ไหมหรือฝ้ายก็ได้ครับ เอามาคลึงครับ คลึงให้มันคล้ายๆ คือตาข่าย กามันเห็นมันก็สิย้าน มันสิบ่มาลงทำลายผลผลิตของเฮา คันบ่คลึงด้ายหรือว่าคลึงฝ้าย โยงให้เห็นนี่ มันสิมากินฝักข้าวโพด หรือแตงโมที่ปลูกก็คือกัน ก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้คือกันแม่นบ่ ถ้ามันเห็นจั่งซี้แล้วมันสิบ่กล้าลง เนี่ย เห็นเป็นฝ้ายเป็นด้าย โอ้ เป็นไหม แต่ว่าไหมนี่มันก็สิดีอย่างหนึ่งคือมันเหลี่ยม ไหมหรือฝ้ายก็เห็น มันก็เหลียวเห็นเบิดแหละเนาะ สายตาของกา กามันตาดี
มันก็ย้านเบิด
มันสิคล้ายว่าเป็นกับดัก กามันสิสงสัยว่าเป็นกับดัก มันก็สิบ่ลงมาทำลายผลผลิตของเฮานะครับ เนี่ย ภูมิปัญญา เห็นบ่ครับ เดี๋ยวเห็นบ่ เนี่ยครับ เดี๋ยวเห็นบ่ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งนี่มันสิเหลี่ยมๆ เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บแมบแมบเนี่ยครับ เนี่ยแหละ ภูมิปัญญาชาวบ้าน การไล่กา โดยเอาไหมหรือฝ้ายมาคลึงเอาไว้นะครับ กามันเหลียวเห็นมันก็สิว่าเป็นกับดัก มันก็สิบ่กล้าลงเข้ามาใกล้ บ่มาทำลายผลผลิตของเฮานะครับ นี่แหละครับ ผมพามาเบิ่งตั้งแต่ก่อนนั่นแล้ว ก่อนเพิ่นเริ่มปลูก จนเดี๋ยวนี้ก็ได้เก็บผลผลิตแล้วครับ ข้าวโพด ข้าวเหนียว ครับ ทางนี้ก็บ่ทันได้พอเก็บปานใด เพราะบ่ทันได้แก่ นี่แหละครับ คลึงไหมคลึงนี่ไว้ทั่วๆ บริเวณเลยครับ กามันเห็นแล้วมันก็สิย้าน ก็สิบ่ลงมา